อันนี้ วิธีประกอบ เลื่อยโซ่แบบมินินะครับผม เริ่มต้น ก็เอาประแจที่เขาแถมมานะครับ ไข คลายน็อตก่อนนะครับ เพื่อเปิดฝา เปิดออกมาก็จะเจอชุดเฟืองนี้นะฮะ ไอเนี้ยมันจะหมุนแนวนี้นะครับมันจะหมุนทวนเข็มนะครับ จะหมุนไปทางนี้นะ เราต้องรู้เพราะว่าเราจะได้ดูฟันโซ่ ต้องใส่ฟันให้มันถูกทางหมุน อันเนี้ยฟันเนี่ย ฟัน แนวหยักมันเนี่ย อันนี้ผิดทางเราต้องหันทางนี้นะครับ นี่นะตรงแหลมๆเนี่ยต้องไปทางนี้นะต้องไปทางเดียวกับตัวหมุนนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาบาร์มันขึ้นมา เอาโซ่ สวมลงบาร์ก่อนมันจะมีร่องอยู่นะครับ ก็สวมให้มันลงโซ่ลงร่องมันนะฮะ ก็ค่อยๆรีดไปให้มันลงร่อง ประมาณนี้ เอามือดึงไว้นะเอามือดึงไว้ให้มันตึงไว้มันจะได้ติดกับร่อง จากนั้น ก็เอาบาร์ วางไอ้เปิดกาดนี้ก่อนก็ได้ครับกาดนี้มันเปิดออกได้ เอาบาร์ใส่ลงไป จัดโซ่ให้ลงร่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ และมันก็จะมี ตัวตั้งโซ่คือตรงนี้นะฮะนี่นะตัวตั้งโซ่เนี่ยจะต้องเอาเข้ารู เราจะต้องเอาตัวตั้งโซ่เนี่ยเข้ารูอย่างนี้นะครับ ให้เดือยตัวตั้งโซ่เนี่ยมันอยู่ในรู เราจะได้ไขตั้งได้เวลาเราใส่ไปแล้ว อันนี้เราก็จัดมาหน่อย ก็จะประมาณนี้ จากนั้นเราก็ปิดก่อน ไขน็อตล็อกก่อน จะได้ไม่หลุด นะครับ ก็ระดับหนึ่ง ทีนี้โซ่มันจะหย่อนอยู่นิดๆเห็นไหมครับ นี่นะเราดูนี่โซ่มันจะหย่อนเราก็จะทำไงให้มันไม่หย่อน นี่นะมันหย่อน ไม่หย่อนมันต้องประมาณนี้นี่มันหย่อนปล่อยมือแล้วมันหล่น เราก็มาตั้ง โดยไขที่สกรู ตัวนี้นะครับ นี่นะครับจะมีสกรูอยู่ ก็ไขตามเข็มนะครับ เดี๋ยวโซ่มันจะไม่ค่อยหย่อน หมุนตามเข็มก็คือตั้งโซ่แน่น ต้องคลายนี่ก่อนไขนี้แน่นไปหน่อยนะฮะ ทำไม เมื่อกี้ไขแน่นไปตัวตั้งโซ่ไม่หย่อนให้เห็นไหม ไม่หดไม่หย่อนแล้วเห็นไหมฮะ ก็ประมาณ นึงอย่าให้มันแน่นมาก พอเราไขตัวตั้งโซ่เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาไขประแจล็อกแน่นนะครับผม จะได้ไม่คลายนะฮะทีนี้โซ่มันก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาลองเครื่องดู ว่ามันไม่ติดขัดอะไรนะ การเปิดต้องเอานิ้วกดปุ่มนี้ก่อนนะครับถึงจะกดปุ่มนี้ ถ้ามันไม่ติดขัดอะไรเนี่ยเวลาปล่อยนิ้วปิดเนี่ยมันจะยังฟรีได้อีกสักพักหนึ่ง อย่างเงี้ยฮะผมปล่อยนิ้วแล้วมันก็ยังฟรีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนใช้งานจริงเราควรมีการเอาน้ำมันเครื่องทาตัวบาร์แล้วก็ตัวโซ่ให้ชุ่มนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานครับขอบคุณครับ